นี่ก็คือชุมชนชุมชนหนึ่งเนาะ ซึ่งเพิ่นอาศัยอยู่ใน ดงป่ายางพารา เป็นอย่างน้อพาไม่หีบปอกๆอยู่นี่ เป็นมุมหนึ่งเนาะครับของจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งอาศัยอยู่ตาม สวนยางพารา เป็นชาวเกษตรกรส่วนใหญ่ ซึ่งก็อยู่ห่างไกลจาก ตลาดตะลี่พอสมควร มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังกันน้อนี่เนาะดังไฟควนอูดเอาพาไม่หีบปอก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 อยู่
เออแต่จ้าดิพ่อจ้ามึงดิ
เกิดข้อสงสัยขึ้นแล้วเนาะ
มึงโทรหาพ่อจ้ามึงวางได้สั่น
โอ้บ่ได้แท้
เออกับมึงก็ลง
เพิ่นกำลังสิเฮ็ดได้กินกันมั้งนี่ พาไม่หีบปอกปอกปอก โอ้สิปิ้งหูหมูปิ้งหูหมูพี่น้องปิ้งหูหมู โอ้เพิ่นเมนูมีเมนูดีตัวนี้
ล้างเรียบร้อยขี้หูผมกำลัง
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับโดนๆสิมีเกิดขึ้นเทื่อหนึ่ง บ่ได้เกิดขึ้นดูเด้พี่น้องโดนๆพุ่นละเขาสิมีเทื่อหนึ่งดอก เพิ่นสิรวมกลุ่มกันเด้หลายๆคน สิบกว่าคนจังซี่ เพิ่นก็ไปหาหมูมาเนาะ มาถัวเฉลี่ยกันเฮ็ดเป็นพูดแบ่งกันไปอยู่ไปกินกัน ลาปากแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ยำหูหมูแท้ๆย่างไฟแล้ว ส่งสิเข้าท่าอยู่อยู่กลางป่ากลางดงสิมากินต้นหน่อไม้จะพักแต่หญ้าก็บ่ไหวเด้ทุกคน มันก็เลยชวนกันหากินเนื้อกินเสือกไปแล้ว
เอาหยังกว่าตะไคร้
หาหมูหาหยังมาเฮ็ดกินแล้ว
แค่ใบตะไคร้อยู่ข้าง
มากินแต่ผักกินแต่หน่อไม้ ปูกินปลาก็บ่คัก
มีดไปปาดเอา
กินหมูกินหยังไปนำ เพื่อเปลี่ยนรสชาติ เพิ่มสารอาหารว่าซั่นว่า โอ้เฮ็ดแก้วดีๆเด้อนี่เฮ็ดแก้วบักกอกเด้อมีบักกอกสุกเด้อในการเฮ็ดแก้วนี่จุเข้าไปเบ้อยำ สมลำอ้าว แล้วอันนี้แม่นหยังล่ะนี่ เฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่นี่ เฮ็ดสูตรได้อีกเนาะนี่เนาะ หมกเท่าเลยตัวนี้ โอ้หัวกระเพาะนี่แล้วบาดนี้ ใส่สูตรได้อีกเนาะเนาะ ฮะนำเบิ่งกันบาดนี้ ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดนี่เอาโคนมาหมกเท่านี่ไหม โอ้ยสิได้จุน้ำหมูบ่เนาะแบบนี้กล้าจุบ่นี่ เอามาล้างน้ำละ แผ่ออกล้างน้ำออกสะอาดสะอาดดู ข้างในมันขาวจั๊วะ ว้า ยังใหม่ๆตัวห้ำแหม เอาไปเกียร์ตัวมันยังอยู่นั่นเป็นยัง เสียดายเด้นะห้ำ ซื้อสอบรถ แพงเติบทีเดิ อ่าล้างล้าง ล้างออกให้มันสะอาดสะอาดเบิ่งดู ลมหมูทั้งเทียเนาะอืมได้กีหู กีหาง ต้มกระเพาะ ใส่สุด จุแก้วบกกอกเว้ยมันก็สุดยอดแล้ว มันบ่ได้กินแล้วตั้งสิ่งต่างๆแล้วนี่ ก็ซ้ำบ่แม่นมาล้มหมูแล้วเว้ย ปาดตับจุแก้ว สมจักหน่อยเท่าไหร่แห้งจังละ อ่า ยัดลงไปในหม้อนี่ สุกซะก่อนค่อยเอาไปซอยจุตัว เฮ้ยมันก็สุดยอดเลยเว้ย อ่านแห่งว่าตัวแห่งว่าสิได้จุตัวบัด อ่ามันจะคำมึงดูลองลองลองดูนี่ มีแขวยำน้ำเปิ้นบ่นี่ อ่าใส่สุดที่ในหม้อนี่เอามาจุมึงดู แซ่บๆมึงดู
แต่ละปางเนี่ย บักเป็ดบ่ได้ซื้อเนี่ยกินจักเที่ยแหละพี่จี
ว้า
บ่ว่าถ้าได้สิบถ้าก็เจ้าขาสิบโตเจ้าก็ได้สิบโตเลยสิบพูดเลยแล้วเจ้า
เออ บ้านไอ้เปิดตู้เย็นไปเนาะเอาไว้ในตู้เย็นนั่นแหละท่าน เย็นที่พ่อเจ้าคือไว้ไหนเนี่ย จะผัก โอ้ยรอดก็ ไม่รอด
ไหว
บ้านเราเราอันขวดนี้ข้อยูจิวสมัยสี่จีนะข้อยูจิวแหม
มาว่า
เนี่ยแนวมันคัก ใส่สุดนี่
บ่ว่าถ้าหัวจักว่าผู้ใดอันขาเนี่ยบ่เอา
ใส่กับ แก้วบกกอกนะว่ามันสุดยอดละ
พูดของกำนันไปส่งวายระวัง
ยำปุดปุดดีๆนี่ว้า
จัดไปจัดไป
เออ ขาดบ่เนาะ เจ้ากินอยู่
เอาเกลือมาใส่
แบ่งพูดเนื้อกันแล้วแล้วเพิ่นก็สิ
แซ่เพียเพียเรียก
เดี๋ยวมาใส่จักสองกำเนี่ย
มาเฮ็ดแนวกินสู่กันกินซะแล้วบาดนี้
ยัดไม่พญานาคก็ได้หรอก
ฟักเนื้อปกๆอยู่นี่ ซกเล็กพะนาวา โอ้ฟังแต่ชื่อมันก็เป็นตาแซ่บแล้ว
สุกเล็กสุกเล็กสุกเล็กนะครับพี่น้องเด้อสุกเล็ก
บ่เคยกินเด้คำว่าซกเล็กว่านี่เนาะ
แล้วเราเล่นเนาะกอดปากไว้
ซกเล็ก
แล้วแล้ว
หมู อ่ะนี่ก็สิได้ซิมนำรอบนี้ล่ะ
ได้หมอเท่าของหมดแล้ว ผักใส่ใส่พุง
สิเล็กส่ำใด
ยังเครื่องหมอ
ว่าจะ
มันสิซกเล็กส่ำใดเนาะ
ยังน้ำซุปมัน
ยังจะน้ำมันไหลอยู่บ่น้ำ
ได้ลองดู
บ่น้ำซุปยังเครื่องหมอ
ยินแต่ชื่อเขาว่าละแบบ สิแซ่บสมซาสมลือบ่ ลองมึงดู
ลูกเอาหอมมาไหมลูก
ทางกุกเพิ่นกำลังจัดการอย่างเต็มที่เลย
ปรุงปรุงก่อน
ฟัก อย่างดี
เราไป
ปรุง
ฟักแบบนี้ส่งสิกินน้ำได้อยู่ดอกแบบนี้ เฮ็ดซกเล็กพะนาวา
โอ้ยเมียตัวทำบ่จะ
เขามากินข้าว
บ่ให้กินน้ำก่อน
อยากเลยแล้ว
อยากกระทาล่ะ หางกินนี่
แบ่งซุ่มมันเฮามาเฮ็ดนำกัน
ครับนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของ ชุมชนที่อยู่ห่างไกล ตลาดตะลี่นะครับ
ใส่เบิดนี่ล่ะผมที่รถมันสิ
ที่อยู่กลางป่าดงเขา กลางดงป่ายางทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้ การใช้ชีวิตนะครับ หลังจากได้พูดเนื้อพูดหยังแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านกลับช่อง นำเนื้อไปสู่ครอบครัว ของไผของมันกินกันไป ตามธรรมชาติกันไป เอาละครับคลิปนี้ก็เอามาฝากมาตอนกันพ่อหอมปากหอมคอ ทุกคนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปเด้อทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube เฮาบ้านสามโคก channel ทางแฟนเพจ Facebook บ้านสามโคกสตูดิโอ คลิปนี้เอาละพาจากกันครับสวัสดีครับ